สวัสดีครับ พบกันลาวกับผมนุ่มเซกคนไตนี่ครับ ก็เล่นเรื่องสมุนไพร แรงเรื่องต้นไม้เป็นยากันลาวนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะแรงสมุนไพร ที่เกี่ยวกับการรักษา สิวเสี้ยนครับ สิวเสี้ยนนี่อาจทำให้คน หลายๆคนนะครับรู้สึกรำคาญหงุดหงิดนะครับ ก็สิวแล้วก็จะขึ้นแถวๆข้างงูกนี่แหละครับ ก็วันนี้ผมก็เลยเอา สมุนไพรที่ช่วยในการรักษาสิวเสี้ยน ก็คือ ลูกตำลึงนะครับ ลูกตำลึงกับใบตำลึงนะครับช่วยในการ รักษาสิวเสี้ยนได้ ก็ลูกซุกนะครับลูกตำลึงซุก มาผ่าสองสีกนะครับ มาผ่าสองสีก แล้วมาทาที่หน้านะครับ ต้องเอาลูกซุกแบบนี้นะครับถ้าใช้ลูกเกพันนี้นะครับ ก็ไม่ใช้ท่าหน้าไม่ได้ นี่แหละครับ เอามาใช้ ท่าหน้า ก็แรกๆนะครับก็รู้สึกว่ามันจะยุบยุบยุบที่หน้านะครับมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ ก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ก็หลอกออก เดี๋ยวก็ล้างทำความสะอาด ในหุ่นหนึ่งหลาบ แท้ดีนะครับล้างกับน้ำอุ่นครับ ไม่สมควรนะครับว่า จะทิ้งไว้นานเกินไป นี่เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยในการ รักษาสิวเสี้ยน อีกวิธีนะครับ ก็คือใช้ใบ ใช้ใบตำลึงครับ ใช้ใบตำลึง ในการ รักษาสิวเสี้ยน ก็ถ้าเราใช้ใบตำลึงตัวผู้นะครับ ก็จะมีผลจะได้ผลเร็วนะครับ แต่ว่ามันดีว่าได้กันง่ายๆนะครับว่า แต่ว่ามาแลกนะครับว่า ตัวผู้ กับตัวเมียแตกต่างกันปรือ นี่แหละครับ นี่คือ ตำลึงตัวผู้ ใบนี้ตำลึงตัวเมีย ตำลึงตัวเมียนะครับที่เขาพามากินกันทำแกงจืดทำกับข้าว กินนะครับ แต่ว่าถ้าในการ รักษาสิว เอามาพอกหน้า ก็ต้องใช้ ใบตำลึงตัวผู้ครับ ในการรักษา ก็วิธีที่สองนะครับก็คือเราใช้ ใบตำลึงสดนะครับ สักสิบ สิบใบนะครับเอาสักสิบใบ หรือว่าจะห้าใบก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเอามาล้างสะอาดสมุนไพรทุกอย่างครับสมุนไพรทุกอย่าง เราต้องล้างทำความสะอาดก่อน ก่อนที่มาใช้ นี่เราก็มาตำให้เนียนนะครับมาตำให้เนียน แล้วก็กันน้ำ ก็จะสำลีแล้วครับจะสำลีจุบ เอามาทาบริเวณที่เป็นสิวเสี้ยน ก็จะทำบ่อยๆ หรือว่า อาทิตย์ละหน หรือว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ก็แล้วแต่เพื่อนๆ ครับ สมุนไพรทุกอย่างนะครับมีคุณ กับมีโทษ ตำลึงก็เหมือนกันเลยครับว่า เพราะว่าตำลึง เป็นสมุนไพรยาเย็น เป็นพืชยาเย็นครับ โลพือครับโลพือว่าโลเพ ตำลึง แล้วก็ลองนะครับลองเอาน้ำตำลึงกับ มาแตะผิวหนัง ถ้าว่า เมื่อรู้สึกเย็น ก็แสดงว่าไม่ทุกโรค ก็ไม่สมควรใช้นะครับ เอาตำลึงไปรักษา หรือว่ารู้แล้วหยุดจ่ายไปเลย ก็เหมือนที่ว่าผมเล่ทุกครั้งนะครับว่าการที่ว่าเอาสมุนไพรได้มา กินกันนะครับควรศึกษาขนาดการกิน วิธีการจ่ายให้ถูกต้องครับ ก็เอาสมุนไพรนะครับ ทุกอย่างนะครับ เป็นสมุนไพรทางเลือกในการรักษานะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับก็ต้องเล่พ้นข้างเคียงกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ฝาก สมุนไพรรักษาสิวเสี้ยน ลูกตำลึง ซุปกับ ใบตำลึงนะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้กันว่า สมุนไพร ลูกตำลึงใบตำลึงรักษาสิวเสี้ยนได้ ก็คลิปหน้านะครับผมนุ่งเซ็กก้นไตนี้จะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆจะมาแลกหนึ่งสรรพคุณอะไรกันล่ะ ก็ขอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ